วันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศกาลวันลอยกระทง นับเป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ประจำปีของคนไทย เพราะถือเป็นวันที่หลายๆ คนนิยมออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ด้วยความคึกคักของเทศกาลวันลอยกระทง อาจเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดอันตรายหลายอย่างได้ ข้อควรปฏิบัติที่สำคัญในการป้องกันอันตรายจากอุบัติภัย ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงมีดังนี้ อุบัติภัยทางน้ำ ลอยกระทงบริเวณท่าน้ำและโป๊ะเรือที่มีความมั่นคงแข็งแรง ซึ่งมีที่กั้นหรือราวจับป้องกันการพลัดตก ไม่ให้เด็กอยู่ใกล้แหล่งน้ำ หรือริมตลิ่งตามลำพัง รวมทั้งจับมือเด็กให้แน่นขณะเดินบริเวณริมน้ำ ไม่ให้เด็กลงเก็บเงินในกระทงเพื่อป้องกันเด็กจมน้ำเสียชีวิต อุบัติภัยจากพลุและดอกไม้ไฟ อยู่ห่างจากบริเวณที่จุดพลุหรือดอกไม้ไฟ ในระยะไม่ต่ำกว่า สิบ เมตร เพื่อป้องกันอันตรายจากสะเก็ดไฟ เล่นพลุดอกไม้ไฟในบริเวณที่ปลอดภัยห่างจากแนวสายไฟฟ้าแหล่งชุมชน สถานีบริการน้ำมันและวัตถุไวไฟ ไม่นำพลุหรือดอกไม้ไฟที่จุดไม่ติดมาจุดไฟซ้ำ เพราะอาจระเบิดทำให้เกิดอันตรายได้ ไม่ดัดแปลงพลุหรือดอกไม้ไฟให้มีเสียงดังหรือแรงอัดสูง เพราะอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ไม่นำภาชนะปิดครอบพลุหรือดอกไม้ไฟที่จุดไฟติดแล้ว เพื่อป้องกันอันตรายจากเศษภาชนะกระเด็นใส่ อุบัติภัยจากโคมลอย ปล่อยโคมลอยในที่โล่งแจ้งห่างจากแหล่งชุมชนและแนวสายไฟ ไม่ปล่อยโคมลอยบริเวณสนามบินไม่ดัดแปลงโคมลอยให้ลอยในระดับการบิน เพราะอาจเกิดอันตรายต่ออากาศยาน ใช้โคมลอยที่ได้มาตรฐาน โดยทำจากวัสดุที่เผาไหม้ได้หมดในอากาศ จะช่วยป้องกันการเกิดเพลิงไหม้ เทศบาลเมืองหนองปรือขอเชิญร่วมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาภูมิพลมหาราชาด้านหลังโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ ลอยกระทงสืบสานประเพณีไทยวิถีใหม่ กระทงยุคใหม่ไม่ตกค้างไร้ขยะลดภาระสิ่งแวดล้อม แล้วพบกันนะครับ